พ่อพันธุ์ประจำที่ซุ้มนะครับ นี่นะครับ ตาใสขาว นี่ครับปากดำร่องน้ำลึก สีปากสีแข้ง นะครับ สีเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ถ่ายขนอยู่นะครับ ครับปีกหลุดนะครับ หางก็หลุดนะครับ หลุดสองข้างกันนะครับปีกครับ เรามาดูเกล็ดแข้งกันหน่อยนะครับ นะครับ นะท้องแข้งตัวนี้จะนูนนะครับนี่นี่ครับ นี่ครับผม ท้องมันอิ่มนะครับ ส่วนนี้ จะตีลึกนะครับไก่ตีแรงนะครับ นี่เดยมันชี้ลงนะครับมันดิ่งลงสองข้างนะครับแต่นี้มัน เตะเล้านะครับ เลยหักนะครับนี่ออกมาหน่อยแล้วครับ นะครับเดี๋ยวดูแข้งหลังกันนะครับ ว่างๆนะครับ คนอยากเห็นนะครับเพราะลูกออกมาหลายชุด แต่ไม่เห็นเกล็ดแข้งเกล็ดขาพ่อพันธุ์นะครับ นี้จัดให้ละเอียดเลยนะครับ นี่ตัดนะครับนี่ กดตัวเมียนะครับ นะครับ พ่อพันธุ์ประจำที่ซุ้ม ครับผม ใส่เยี่ย นะครับ ไก่อายุยังไม่เยอะนะครับแต่เข่ามัน เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ เตะเล้านะครับ นี่ครับ ผ่านไฟมาหนึ่งไฟนะครับ เราเตะเล้าแล้วก็พักยาวๆทำพ่อพันธุ์เลยนะครับ นี่นะครับ แบ่งต่อเขามานะครับเอามารักษาเองนะครับ นะครับ ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ